หย่อกะสร้างตาม ฝังหลักมั่น ลมสิตีห้อยหาทอดสะเนิงสิแงนหน้าเบิ่งลม ลมก็ลมมาถ่อน ฟ้องก็ฟ้องมาถ่อน ฟ้องของต้องตะฟัง ข่อยสินั่งอยู่หินก้อนล่าง หัวหยุ่มเบิ่งฟ้อง นินทามาเถิด สรรเสริญมาเถิด ถ้าเข้ามาถึงตรงนี้ มีชื่อใหม่อีกว่า อัสสาสัปปตา ธรรมอันทำให้ถึงซึ่งความเบาใจ เบาใจตั้งแต่วันนี้เลย ถ้าเราตายวันนี้ คนอย่างเราไม่มีทางที่จะไปตกนรก มั่นใจที่ถึงขนาดว่าจะไปพบยมพบาลที่ไหนก็ได้ เผชิญหน้ากันเชิดหน้า พูดจากับยมพบาลสบายๆ แต่เดี๋ยวนี้เรามั่นใจได้ถึงขนาดไหน ศรัทธาเป็นหัวหน้าที่จะทำให้ศีลยากแค่ไหนรักษาได้ สมาธิลำบากแค่ไหนก็ปฏิบัติได้ จะจาคะคือสละอารมณ์ที่มันต่อต้าน